ที่มันซ่อนอยู่ สำคัญคือ บรรลุเนี่ย แต่เรายังไม่บรรลุเนี่ยมันเลยมันเลยคาอยู่ตรงนี้แหละทุกคนมัน มันเลยคาความเชื่อว่าโกรธคาความเชื่อว่าตะขิดตะขวางคาความเชื่อว่ารักว่าชังว่าอายว่าอะไรนี่นี่พวกนี้คือโลก โลกที่มันปิดบังโลกที่มันประกอบด้วยตัณหาที่มันปิดบัง เราไม่เห็นเข้าไป เราจึงต้องมาปฏิบัติระลึก ระลึกขึ้น ศีล สำรวมไว้ ย้ำอยู่ตรงนี้แหละศีลสำรวมไว้ ดูที่เราไว้ดูที่แขนขามือไม้วาจาคำพูด มันจะออกไป แต่ก็ดูดูไว้นี่ผู้ดูนี่ผู้ดูผู้เห็นนี่คือผู้รู้ สอดส่องดูสังเกตดู สงสัยดูอยู่นี่แหละ ถ้ามันไม่ไหวอยู่ใกล้ก็เดินออกไปห่าง
ค่ะ
ไปโน่นเสาโน่นก็ได้ ไปเดินมุมโน่นไปมุมนี่ก็ได้เดินเพื่อดูนะไม่ใช่ว่าเดินเพื่อหนีแล้วไม่ให้ ให้มันสงบไม่ใช่นะเดินเพื่อดูมันสงสัยมันอะไรนี่ มันมันมันอะไรนี่ ไม่ต้องมีชื่อมัน มันอะไรนี่มันอะไรนี่สงสัยอยู่นั่นแหละเดินไปเดินมาก็นี่ เราฝึกผู้รู้ให้มันแกร่งขึ้น
ค่ะ
แล้วก็ เราไม่ไหวตรงนั้นแล้วก็ออกมาห่างเพื่อให้ศีลเราไม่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 ขาดไป
ค่ะ
เออไม่ขาดไปเราก็จะอยู่วนอยู่กับตัวนี้ไฟก็จะยิ่งลุก ไฟก็จะยิ่งลุก ทีนี้อืม เราก็ ประคองประคองดูอยู่นี่แหละ จนมันไปบรรลุเข้าไปเห็นมัน นั่นแหละจากการบรรลุธรรมมันเป็นอย่างนั้น ความโกรธความหงุดหงิดความ ขัดขวางขัดหูขัดตาขัดใจนี่ มันเป็นโลก ระลึกโลกไว้ตั้งโลกไว้ จนมันบรรลุโลกเข้าไปมันก็ไปเห็นธรรม ถ้าเห็นธรรมแล้วก็โอ้หายสงสัย ใจชื้นเลย ใจชื้นขึ้นมา โอ้ยโง่ตั้งนานเนาะก็อยากเอา วิ่ง ตำเสาเลยมันจะว่าตัวเอง เฮ้ยเราทำไมโง่จังทำไมโง่จังเลย แล้วทีนี้เห็นหรือยังที่ผมว่า เฮ้ยอาจารย์ ทำไมเอาไปไว้ตรงนั้นล่ะ
ค่ะ
เออ
ค่ะ
อาจารย์ฉันขอไปได้ไหมเอามันทำไมมันไม่เที่ยงล่ะทีนี้
ค่ะ ค่ะ
ทำไมมันเปลี่ยนใช่ไหม
ค่ะ
ตอนแรกอาจารย์ ไอ้ ดวงพรขอไปด้วยได้ไหมตรงนั้นน่ะ
อืม
เห็นไหม
ค่ะ
ตอนนี้ได้ไหมล่ะ
ค่ะ
ตอนนี้ไปไหม
ไม่ไปแล้ว
นั่นแหละ มันเที่ยงไหมล่ะทีนี้
ไม่เที่ยง
เห็นไหมเพราะอุบายที่ผมทำหมายถึงอย่างนี้แหละ
ค่ะ
ต่อไปมันจะได้เจออย่างนี้มันก็ได้เจอจริงๆถ้าใกล้กันมันจะไม่หนักกว่านี้วะ
ค่ะ ค่ะ
<laughs> นั่นแหละ
ก็หมายถึงว่าเขาวางแล้วใช่ไหมเขาหนังประดาเนี่ยวาง
เขา